นะ
เอากับแพ็คไว้แล้วเดี๋ยว
เอาลืมบ่ อ๋อห้าห้าโลแล้วก็เหลืออีกสามอ่ะเนาะ
มาเจอ โจแล้วมาเอาหรอวะเมื่ออื่นมี
เออโจห้าแล้วก็เหลืออีกสามเนี่ยแม่
มันพอแล้วว่าของโจร เหลืออยู่บ่โจแล้วมาเอาห้าโล ที่ไปแพ็คมันหลาย
เจ้าเจ้าแพ็คไว้ให้มันก็เหลือไปแห้งครับที่ค่อยแพ็คสุกี้นี่ห้าโลแล้วนะ
บอกเออเออ อืม โจเราห้าโลมันนั่งไปลงไปหาปู่มัน สระบุรี
อืมมุเจ้าฟังออกบ่ บ่โลบ่เลบ่เลย
<laughs> มันนั่น
มูเจ้าต้องเว้าจั่งซี้เด้บักทันมันจั่งแซ่บ
เออ
อืมเว้าคือจั่งข่อยนี่บักทันมันสิจืด
เออ
อ่า
อีนี้อีนี้มันสิบโล
อ่าอ่าอีนี่
แยกแยกแก่นว่ามันมัน มันสามสิบสามโลแม่นบ่
อืม
มีรวมของยายต้อยแม่นบ่
รวมรวมแล้ว
รวมของแม่ต้อยด้วยบ่
อืม
สามสิบสามโลนะ
อืม
ไล่มึง
สิบ ยี่สิบ
สามสิบ
สามสิบ อย่างนี้มันก็สิบสองกิโลแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืมใช่
เนี่ยมันก็เหลือดิ
อืม
นี่นี่
เออเออได้ละเอียดไว้เท่านั้นละ
เหลืออีกสิบโล
อืมอืม
เออไว้เท่านั้นละมันสบาย
ฉันค่อยว่าซึ่งเจ้าพอมีเฮาใจค่อย
เออ
ฮัดแม่ว่ามัน
ว่า
เออเข้าใจ
มันเผยอยู่ทำเขา
ข้อยเข้าใจเนาะ
ฮัดแม่ ฮัดไว้ทุกคนเอ็นนะแม่
เออ
เตรียมของขึ้นรถจะไปตลาดนะคะ
บ่มีโนด
เตรียมของค่ะ
อืม
เตรียมขึ้นรถค่ะ
โอ้ ข่อยข่อยลุกขึ้น ข่อยลุกขึ้นมาอยู่เก้าอี้ข่อยได้ในสองหน่วย <laughs> แอดมินบักทัน ป้าดมึงแก้วเบิ่งหน่วยบักทันข่อยแน่ ผู้ใดอยากแซ่บก็มาเอาเด้อมื้ออื่น พี่น้องเอ้ย
อืม
มันใกล้จะหมดแล้วนะเดือนหน้าก็จะไม่ได้กินแล้วนะคะ
แค่
กลางๆเดือนนี้น่าจะหมดเนาะพ่อ
ไม่
แมนกลางๆเดือนนี้น่าจะหมด
สิบห้ามีนา
ใคร ใครอยาก
หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใครอยากกินก็รีบสั่งนะคะ
ไม่เลยบ่หมดอ่ะ
เดี๋ยวจะหมดแล้วเพราะว่าฝนจะมาแล้ว
ไม่รู้มันจะมาหน่อยมาเลยจ้ะ
อันนี้อะไรนี่แม่อันนี้
ไหน
นี่นี่ในนั้นอะนมติ
นมแหลม
อ๋อ
บอมเบย์
บอม
หมดตังก้าเลยติ
ไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็
ไอ้
มีแต่
นมสดแต่ว่า
แค่นี้
ข้างบนซื่อๆนมแหลมนมเบิมโอ้นมอย่าง
ข้างล่างก็นมสด นมบอม
บางท่านสูงก็จะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยชีวิตคน
เอามา นี่หลายอย่าง
หาซอยกัน
ซึ่งมันก็เป็นสม
เออ อย่างนี้แหละเนี่ยคู่สร้างคู่สมเขาจะเป็นจังซี่ละ ผัวแบกเมียหาม <laughs> แม่นบ่จ้ะ
ผัวสั่งเมียเฮ็ดบ่เมื่อเมียเฮ็ดผัวสั่ง
เออเออ เมียเมียสั่งผัวเฮ็ดเอาเห็นไหม นี่ไปบ่นี่ ไปขึ้นรถ
แล้วก็เตรียมของค่ะ
อืม นั่น ของขึ้นรถเนี่ยมันยังไปง่ายมากไง
นี่ จัมโบ้จัมโบ้กับหลาย
ไหนไหนจัมโบ้เยอะไหม
มีแค่นี้นะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
แต่ว่า
จัม
ประมาณ
อร่อยถ้าสวนนี้นะ
ห้าโล
เหรอ
ค่ะมันโคตร อันสวนนี้จะอร่อยทุกอย่าง เอาเจ้าก็กินบ้างแต่ต่อกินบ่กินจัมโบ้เจ้าเจ้า
ก็ว่ามันอิ่ม
อีเพิ่นก็มันแห้งกินข้าวก็จะยังมันยังอยู่เนาะ
ทางพุ่นก็เฮ็ดอยู่พุ่นเที่ยงบัก
ยังเหลือเยอะ
มื้ออื่นสิได้เห็นข้างบักทั่วแบบงามเลยเด้พี่น้อง
อืม เพิ่นกำลังเฮ็ด
ตอนนี้มุกเปเล่กำลังเฮ็ดอยู่ ตอนนี้เบิ่งคู่นี่ก่อน เบิ่งเมียสิสร้างผัวบัดนี้ สร้างวางไหนบัดนี้ อืม เอาไม้ขึ้น